นี่มวยชายา
ใช่ใช่
มวยชายาบ้านเกิดของเธอเลยใช่ไหม
ใช่นี่เขาคือมากันจากสุราษฎร์คือเขามากันนะคะ
นี่ท่านผู้ชมคือทั้งหมดเนี่ยนะฮะเราคุ้นอยู่แล้วล่ะเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมไทยแต่ที่วันนี้นำมาโชว์แล้วก็นำมาจัดแสดงในรายการของเรานอกจากศิลปะวัฒนธรรมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ยังมีเนี่ยนะครับภูมิปัญญาต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะฮะซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีการจัดงานใหญ่กันนะครับโดยเครือข่ายศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยเพราะฉะนั้นเรื่องของรายละเอียดการจัดงานเดี๋ยวเชิญอาจารย์ผู้ที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยรายละเอียดกันนะฮะเชิญทั้งสี่ท่านเลยครับอาจารย์ครับ
ใช่ ค่ะ นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับเชิญเลยครับ
เชิญค่ะด้านล่างเลยดีกว่าเนาะพี่เป้เชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีค่ะ
นี่พี่ใหม่ท่านมาตอนไหนผมก็ตกใจเหมือนกัน
โอ้โห
มานั่งแกะสลักอยู่นะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะอาจารย์แต่ละท่านนะคะขออนุญาต
ครับ
ใช้ชื่อเล่นนะเพื่อความแบบว่าเป็นกันเองนะอาจารย์ค่ะขออนุญาตนะท่านแรกค่ะอาจารย์ปลาค่ะ
นะฮะ ครับนะฮะ
ค่ะจากราชภัฏพระนครนะคะท่านที่สองนะคะอาจารย์แหลมค่ะราชภัฏสุราษฎร์ธานีบ้านเกิดอีฉันเอง ค่ะท่านที่สามอาจารย์อ้อค่ะจาก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะและก็ท่าน
ธรรมาธิราชค่ะ
ครับ
สุดท้ายนะคะอาจารย์ฟลุกนั่นเองค่ะจากมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
ครับขอถามอาจารย์ปลาก่อนเลยคืองานนี้นี่เห็นบอกว่าจัดมา10 กว่าครั้งแล้วใช่ไหมฮะครั้งล่าสุดนี่ครั้งที่อะไรฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ครั้งที่จะจัดนี่คือ14แล้วค่ะ
ครั้งที่ 14จะจัดวันที่17ถึง18
ค่ะ
กุมภาพันธ์
ใช่ค่ะ
ตรงกับเสาร์อาทิตย์
ใช่
เป็นงานอะไรนะอาจารย์
เป็นงานประชุมวิชาการระดับชาติและนานาชาติแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
มันเริ่มแรกเดิมทีก็คือเกิดจากการที่ในยุคก่อนเนี่ย
อ่า ครับ
10 กว่าปีที่แล้วหาเวทีเรื่องของการจัดงานศิลปวัฒนธรรมให้อยู่ในรูปของงานวิชาการเนี่ยค่อนข้างยาก
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดการรวมตัวกันระหว่างเริ่มต้นมหาวิทยาลัยบูรพามสธ.ราชภัฏพระนครแล้วก็7มหาวิทยาลัยในตอนนั้นนะคะราชภัฏต่างๆก็มาร่วมกัน
อืม อ่า ครับ
จัดเพื่อที่จะให้เกิดการนำเสนอผลงานวิจัยที่อาจารย์แต่ละมหาวิทยาลัยอะค่ะจริงๆแล้วทำทั้งเรื่องของการแสดงเรื่องของภูมิปัญญา สินค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยท้องถิ่นจำนวนมากทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ก็เกิดไอเดียว่ามาทำเวทีให้อาจารย์ทุกท่านนักศึกษาทุกคนเนี่ยมาแสดงผลงานวิชาการด้วยนำเสนอผลงานวิจัยด้วยแล้วก็เอาของดีมาโชว์มาขายกันนะคะ
อ๋อ โอเคเข้าใจละเข้าใจละ
จนกระทั่งปีนี้ 14 ครั้งแล้วค่ะ
เพราะว่าภูมิปัญญาของมหาวิทยาลัยเนี่ยมีอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช
เพียงแต่ว่าจะมีเวทีอะไรให้มานำเสนอกัน
่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะซึ่งงานนี้แหละก็จะตอบโจทย์
ค่ะ
ทำมาทั้งหมดครั้งเนี้ยครั้งที่14ละ
ค่ะ
อืม
นะฮะแล้วก็เจ้าภาพปีนี้อยู่ที่
ราชภัฏพระนครค่ะ
ซึ่งแต่ละปีก็จะสลับกันให้แต่ละมหาวิทยาลัยเป็น
ค่ะทั่วภูมิภาคค่ะ
เห็นบอกว่ามีต่างประเทศมาด้วยฮะอาจารย์
เจ้าภาพ
ค่ะมี อินเดียที่จะมาแสดงกลองปุงนะคะจากมณีปุระนะคะเป็นกระทรวงวัฒนธรรม
อืม
ของทางนู้น
ของ มณีปุระทางโน้นแล้วก็มหาวิทยาลัยมณีปุระ
อ๋อ
ค่ะแล้วก็มี มหาวิทยาลัยทางฟิลิปปินส์นะคะอินโดนีเซียนะคะแล้วก็ภูตานิสภูฏานนะคะแล้วก็อีกหลายๆประเทศค่ะที่เป็นเครือข่ายเราค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ ซึ่งเขาก็จะเอาศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาเขา
ใช่ค่ะ
มาแบ่งปันมาแชร์กัน
ใช่บางมหาวิทยาลัยก็จะนำเสนอในรูปแบบบทความวิชาการ
คืออาจารย์นอกจากที่เอาโอเคเมื่อกี้เราเห็นละมีอะไรนะหุ่นกระบอกเล็ก
อืม ค่ะ อ
ค่ะ
นะมีมวยชายามีภูมิปัญญาศิลปวัฒนธรรมอะไร
า
ค่ะ
ต่างๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะได้จากการที่เรามาแลกเปลี่ยนกันเอามาจัดแสดง
อืม
มันคืออะไรผมว่ามันน่าจะมีอะไรที่มันลึกซึ้งกว่าที่แบบว่าเอ้ยฉันมีอันนี้นะ
อืม
มหาลัยนี้ฉันมีอันนี้นะเสร็จปุ๊บแยกย้ายจบ2วัน17
ค่ะ
18ไปกลับบ้าน
จริงๆแล้วเรามีการทำงานร่วมกันตลอดทั้งปีนะคะ
อืม ครับ
ราชภัฏ38 แห่งรวมไปถึงผนึกกับอีก2มหาวิทยาลัยที่อยู่ภายในกำกับของรัฐนะคะแล้วก็มสธ.แล้วก็มีราชมงคล
อืม ครับ
เราประชุมกันทุกเดือน
อ๋อเออ
นะคะ งานกว่าจะเกิดขึ้นได้มีการประชุมติดตามงานแล้วก็ หลังจากจัดงานเสร็จแล้วก็มีการรายงานผลกันนะคะแล้วที่สำคัญก็คือเกิดความ
ครับ อืม
เหนียวแน่นแน่นแฟ้นในเรื่องของเครือข่าย
เหนียวแน่นเป็นเครือข่าย
เป็นเครือข่าย
เป็นเครือข่าย
นะคะ
ค่ะ
กัน
เวลาเราจะไปทางใต้เราก็จะมีสุราษฎร์ธานีมีราชภัฏภูเก็ตราชภัฏยะลาราชภัฏสงขลาอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
support ด้วยกันค่ะ
ครับเหมือนอาจารย์หลายๆท่านก็มีมุมมองที่อยากจะแลกเปลี่ยนกันอาจารย์แหลมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เป็นยังไงฮะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของเครือข่ายศิลปวัฒนธรรมเนี่ย
คือ ในแต่ละปีนะครับเรานอกจากนำผลงานทางวิชาการมาจัดแสดงแล้วเราก็นำของดีบ้านฉัน
อืม
มาจัดแสดงนะครับก็เป็นโอกาสที่
ครับ
มหาวิทยาลัยเครือข่ายเหล่านี้จะได้นำผลงานที่ลงไปทำร่วมกับชุมชนนะครับ
อืม
ใช้พลังของวัฒนธรรม
ครับ
ในการสร้างสรรค์เศรษฐกิจโดยการใช้วัฒนธรรมเป็นฐานทุนนะครับก็ได้นำผลงานมาร่วมจัดแสดงแล้วก็มันก็ยกมารวมกันให้คนณจังหวัดนั้นๆที่เราเป็นเจ้าภาพนะครับได้มีโอกาสเข้ามา
อืม อืม ครับ
เยี่ยมชมแล้วอาจจะซื้อหา
ค่ะ
อืม
ช็อปไปได้ด้วย
ครับ
ไปได้ด้วย
นะครับ
อาจารย์อ้อจากมสธ
ค่ะ
พอเรามีการแลกเปลี่ยนกันแบบนี้แล้วก็ทราบว่าแต่ละปีที่จัดเนี่ยก็จะเวียนกันจัดเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ ค่ะ
ผลที่ได้เนี่ยถ้าเราแปลออกมาเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ไหมอาจารย์
โอ้มากมายเลยนะคะอาจารย์เพราะว่าแต่ละมหาวิทยาลัยแล้วก็นำของดีของแต่ละจังหวัดด้วยค่ะมานำเสนอซึ่งมันคือเป็นพลังทางวัฒนธรรมเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แบบ
อืม เออ
มี Impact สูงมากค่ะ
อื
อืม
มนี่นะฮะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
อีกท่านนะฮะอาจารย์ฟลุกจากม.บุรพา
ครับผม
เอ้ยของม.บุรพาถ้าฝั่งตะวันออกเรามีอะไรที่มันเป็นแบบ อัตลักษณ์เอกลักษณ์ของเราบ้างนะฮะ
จริงๆแล้วมหาวิทยาลัยบูรพานะครับเราอยู่ภาคตะวันออกนะครับเราใครๆก็จะนึกถึงบางแสนใช่ไหมนึกถึงทะเลใช่ไหมครับแล้วก็จริงๆแล้วมหาวิทยาลัยบูรพาเราอ่ะที่ตั้งเราอยู่ที่บางแสนเรามีอีก2วิทยาเขตก็คือทางสระแก้วแล้วก็จันทบุรี
อืม ใช่ใช่ใช่ถูก อืม ครับ
นะครับทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะฮะใครๆก็จะนึกถึงแต่ ทะเลใช่ไหมฮะนึกถึงบางแสน
เออ
ค่ะ
นึกถึงแต่หนองมนใช่
อืม
ใช่
ไหมนึกถึงแต่อ่างศิลา
ครับ
แต่วันนี้เราก็จะพยายามที่จะนำตำบลอื่นภูมิปัญญาตำบลอื่น
อา
ในเครือข่ายของเรานะครับโดยปกติแล้วมหาวิทยาลัยเองเราก็พยายามที่จะนำศาสตร์องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยลงไปช่วยชุมชนและก็สังคม
ค่ะ
อืม
เราก็พยายามที่จะผลักดัน
ครับ
นะครับภูมิปัญญาต่างๆองค์ความรู้ต่างๆเนี่ย นะครับ ในจังหวัดเราจังหวัดอื่น
ครับ
ด้วยนะฮะนำมาแล้วก็มาเผยแพร่ให้เห็นว่าเรามีอะไรเยอะกว่าบางแสนหนองมนด้วย
โอเค นี่เราได้เห็นกรอบแล้วเราได้เห็นแนวคิดแล้วกว้างๆนะท่านผู้ชมว่างานนี้มีประโยชน์อย่างไรแล้วเขาทำอะไรกันบ้าง
อืมค่ะ อืม ใช่ค่ะ ซึ่งเวลาที่งานนี้จัดขึ้นคุณผู้ชมขาหลายคนพอเป็นเรื่องของวิชาการอันนี้ขอ มาทางในลักษณะเด็กหลังห้องนิดนึงนะคะอาจารย์หา
เออ
พอเป็นวิชาการก็อาจจะแบบเฮ้ยเวลาเข้างานนี้แล้วจะมีแต่วิชาการแบบเป็นพืชหรือเปล่าคุณผู้ชมขาจริงๆแล้วในงานนี้เนี่ยถ้าเราไปเราจะได้เห็นของดีของขึ้นชื่อของแต่ละมหาวิทยาลัยแล้วก็ในงานนี้บอกเลยว่าเขาจะมีเคล็ดลับความรู้ต่างๆให้เราด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่
ค่ะ
นี่ขอลงเรื่องของ
ใช่ครับ
Product ของแต่ละมหาวิทยาลัยเลยดี
นี่
ได้
กว่าค่ะเริ่ม
ที่นำมาโชว์วันนี้นี่ของสี่ที่อะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่ว่าไม่มีที่
หรือว่ามีเยอะ
จริงๆมีเยอะมาก
อื่นด้วยคุณพี่
เยอะ
อ๋อ
ค่ะ
มากครับ
มีเยอะ
แต่นี่คือ
เยอะมาก
มีเยอะ
ตัวแทน
เยอะมากเยอะมาก
ขอเริ่มฝั่งของน้องก่อนเพราะว่ากลิ่นคือหอมมากหอม
โอเคเชิญเชิญ
อา
ขนาดนี้เด็ดขนาดนี้จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจากทางของอาจารย์แหลมนั่นเองอาจารย์คะ
ครับ
สุราษฎร์
ฝั่งด้านนี้
อาจารย์แหลมเชิญเลยอาจารย์แหลม
เชิญเลยค่ะอาจารย์
ให้เด็กใต้เขาคุยกันเลย
พื้นที่ของเรานะครับถ้านึกถึงเกาะสมุย
ค่ะ
เราก็จะนึกถึงแหล่งท่องเที่ยวที่เป็น
อืม ครับ
หาดทราย
อืม
สายลมแสงแดด sea sand sun ก็
ใช่
อืม
จะถูกถามในหลังๆจะถูกถามว่าแล้วจิตวิญญาณของเกาะสมุยอยู่ที่ไหน
เออกะละแมเหรออาจารย์
นะครับก็
ใช่ไหม
กะละแมก็แค่ส่วนหนึ่งนะครับแต่วันนี้ก็ยกสำรับของเกาะสมุยที่เป็น
อ๋อ ค่ะ อืม
ตำรับของคุณแม่ซึ่งอายุ 92 แล้วนะครับคุณแม่รัตดาจันเจริญนะครับเป็นผู้บอกสูตรก็จะนำในเรื่องของอาหารพื้นถิ่นวิถีชีวิตที่สัมพันธ์กับธรรมชาติเรามีเครื่องปรุงที่สัมพันธ์กับกะทิกับมะพร้าวแล้วก็กับ
ค่ะโอ้ ค่ะ ค่ะ อืม
ทะเลนะครับสิ่งของจากทะเลมันก็ก่อเกิดให้เป็นอาหารที่แตกต่างไปจากที่อื่นก็เลยลองแหกกรอบนะครับนำ F ตัวหนึ่งก็คือฟู้ดเนี่ยนะครับมาโชว์นะครับให้เห็นนะครับ
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ ใช่คุณผู้ชมจะบอกนะว่าปกติแล้วถ้าสมัยก่อนเนี่ยนะเจ้าขุนบุญนายที่สมุยเนี่ยเวลาถ้าเราจะเรียนการเรือนที่คุณยายเล่าให้ฟังต้องไปอยู่ฝาก ท่านต่างๆที่อยู่ทางสมุย เพราะฉะนั้น
ใช่
อ๋อเหรอ
ตำรับเรื่องของอาหารเขาไม่แพ้ที่ไหนเลยค่ะ ด้านหน้านี่คือตัวอย่างนะนี่คือหมูโค
อืม
หมูโคครับ
มีอะไรบ้างคะอาจารย์ขาทีเด็ดของเขาเลยหมูโค
หมูโคนี้ก็แค่ใช้หมูให้มีเนื้อขาวสักหน่อยนะครับใช้บ่าหน้าก็ได้แล้วก็ ใส่ขิงสักหน่อยหนึ่งให้มีรส
ค่ะ
อืมอืม
ของขิงแล้วก็กลิ่นหอมแล้วก็กระเทียมแล้วก็เกลือเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
ใส่กระทะลงไปใส่น้ำลงไปพอน้ำงวดก็เสร็จเป็นหมูโคเลยนะครับ
นี่แหละค่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะ
อืม
อยากจะไปชมเรื่องราวของอาหารทางสมุยนะคะอาจารย์แหลมค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานท่านต่อไปเลยอาจารย์ปุ๊ก
อาจารย์ฟลุกอาจารย์ฟลุกจากมบูรพา
ครับ
มี
อ่ะ
ครับ
คอนเซปต์ด้วยใช่ไหมคะของ
ไหนอาจารย์
มี
มอบูยังไงคะอยู่ตรงไหนคะ
ฮะมีฮะ
ขออาจารย์อยู่ไหนเนี่ย
อาจารย์
ด้านนี้ครับด้านนี้ครับ
อ๋อด้านนี้ด้วย
ด้านนี้ค่ะ
ขออนุญาต
เชิญอาจารย์
อาจารย์
ด้านนี้ฮะด้านนี้ฮะมบูรพานี่
ขออนุญาตนะคะ ยังไงคะอาจารย์
ช่วยถือนิดนึงฮะ นะเป็นสเปรย์สมุนไพร SS โดยปกติ นะครับของบูรพาเนี่ยเราก็ จะมีนึกถึงแต่ ทะเลใช่ไหมอย่างที่บอกฮะหนองมน
ค่ะ ได้ค่ะ
เราไม่นำเสนอเรานำเสนออีกหนึ่งตำบลหนึ่งที่เราลงไปช่วยนะครับชุมชนในการที่จะต่อยอดพัฒนาสินค้าออกมานะครับอันนี้เป็นสเปรย์นะครับ
ค่ะ
SS แก้บรรเทาปวด SS มีที่มาที่ไปนะ
ค่ะ
มาจากทางตำบลหนองซ้ำซากบ้านบึงชลบุรีอำเภอบ้านบึงชลบุรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ จะขอสโลแกนได้ไหมคะเวลาน้อยอาจารย์
SS ใช่ไหมครับก็SS นะครับจากตำบลหนองซ้ำซากแก้ปวดซ้ำซ้อนจากคุณป้าสมสวย
เอ
โอ้โห
อันนี้นะ
นี่แหละ
อ
SS
ค่ะทีเด็ดนะคะ
นะสูตรมีทั้งสูตรร้อนแล้วก็สูตรเย็นนะครับ
ฉันชอบตรงนี้
ป่วยตรงเจ็บตรงไหนฉีดตรงนั้น เจ็บที่บางแสนก็ฉีดบางแสน
หายเลย
เจ็บที่ททบ5ก็ฉีดที่ททบ5
เออ โอ้โ
นี่แหละ
หายเลยนะฮะใน
ห
ค่ะ
งาน 17-18 เจอกันนะ
โอ้โหอาจารย์นี่ตลกนะเนี่ย
ไป ใช่ฉันบอกแล้วว่า
อาจารย์แกดูขึงขังนะแต่จริงๆแกตลกนะเนี่ย
ฮะ
ที่เหลือวาไรตี้สนุกมากนี้เว
เออ
คิดมุกอยู่นานอยู่นะ
ลาเหลือน้อยขอสั้นๆนะคะของอาจารย์อ้อ
ค่ะอาจารย์อ้อค่ะ
อาจารย์อ้อ
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์อ้อ
อ้อ
อันนี้
มา
ค่ะ
เราเอาเรื่อง
ไหนฮะไหนฮะ
การแกะสลักผักและผลไม้มา
มาตรงนี้มาตรงนี้
ค่ะ
โชว์นะคะ
เลยมาตรงนี้เลยอาจารย์
นี่ค่ะ
ตรงนี้เลย
อ้อมา
ค่ะโอเค
คุณพี่เขาก็แกะโชว์อยู่ด้วย
ใช่แกะโชว์อยู่อันนี้ก็คือ
อ่า
เป็นบุคลากรของมหาวิทยาลัยค่ะก็
โอ้ค่ะ
อ๋อ
คือ
อ๋อ
เก่งในเรื่องของการแกะสลักผักและผลไม้นะคะแต่ว่าตัวไฮไลท์เด็ดน่าจะอยู่ที่
นี่
การแกะส้มโอนะคะพี่นิคมอันนี้จะเป็นแกะแล้วก็แบบ
โอ้โห
แปะค่ะก็จะเป็นน้องอันนี้ชื่อน้องทับทิมสยามนะ
โอ้โ
ค่ะ
คะอันนี้น้อง
ห
ขาวน้ำผึ้
ขาวน้ำผึ้ง
เดี๋ยว
ง
นะคะ
ข้างในมันเป็นโครงมันเป็นอะไรอาจารย์
มันเป็น
อ๋อใช้ฟักเขียวแล้วใช้ตัวส้มโอมาปักลงไปอะฮะ
อ๋ อ
โอ้โห
ที่คุณพี่ชิมไป
ดูสิ
ทานได้นะทาน
ชิม
ทานได้เดี๋ยวเรา
ได้
เขากินหูไปแล้วค่ะโอเค
ไปกินทั้งตัวเลย โอ้โห
ใช่ค่ะนอกจากนั้นในวันงานก็จะมีการแกะสลักจากสบู่ด้วยค่ะทำ
สบู่เหรอคะโอ้
โอ้
เป็นพวงมาลัยนะคะ
เอ๊ะอาจารย์แล้วอย่างนี้นักศึกษาเขามีเรียนไหมวิชาอย่างเงี้ย
ของเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยทางไกลนะคะอาจารย์เป็นเขาเรียกเป็นมสทเป็นเรียนทางไกลเพราะ
เรียนออนไลน์ได้เหรอ
เอา
ฉะนั้นเนี่ยก็คือเราจะมีหลักสูตรที่เราจะทำเป็นลักษณะให้เรียนทางไกลและอบรมได้ค่ะ
อุ้ยเลิศมาก
อ๋อไม่ใช่ว่ามีอาจารย์ท่านนี้ทำเป็นคนเดียวนะ
ใช่เป็น
มี
ลูกศิษย์ลูกห
หลักสูตร
หลักสูตรนะ
าม
ที่อบรีมแบบทางไกลได้ด้วยค่ะ
โอเคโอเค
นี่ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์อ้อค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญนะอาจารย์
อาจารย์ค่ะขออาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
ปลาบ้างดีกว่า
อาจารย์ปลา
ค่ะ ของราชภัฏพระนครเรามีบอนไซทรงพระนครค่ะเป็นสวนถาดนะคะเล็กๆแบบ นี้ค่ะ ในงานจะมีเวิร์กช็อปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่เหมือนบอนไซไม้ดัดทั่วไปอันนี้ยัง ละอ่อนอยู่นะคะก็จะมีทรงโตนะคะ
อาค่ะ
ก็จะได้ไปรู้จักเทคนิคค่ะ ทางนั้นก็จะมีวิทยากรแล้วก็มีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ สอนในการดัดบอนไซค่ะ
อืม
แล้วก็มีการเวิร์กช็อป การทำลายรดน้ำอันนี้จะเป็น
คือยังไงคะอาจารย์
จะเป็น เอาอุปกรณ์หรือว่ากล่องไม้หรือว่าอะไรก็ได้นะคะมาสอนทำลายรดน้ำลายต่างๆนะคะแล้วก็มีลายประจำยามที่เราจะสอนให้ผู้ที่มาร่วมในเวิร์กช็อปในบูธของเรานะคะได้ฝึกทำแล้วก็เอากลับบ้านไป
อืม อ้าวเหรอเนี่ยเราไปต่อยอดไปทำบนอะไรก็ได้อย่างงี้นะคะ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วนี่คือฝีมือนักศึกษานะคะสาขาวิชาดนตรี
ครับ
อ๋อขลุ่ย
ไทยที่ทำเอาขลุ่ย
อือฮึ
โอ้สวยมาก
ทำขลุ่ยเองนะคะ
สวยมาก
แล้วก็มา
ครับ
คุณผู้ชมนี่ค่ะขลุ่ย
ค่ะ
ด้านนี้
โอ้สวยมากสวยมาก
ค่ะ ก็จะเป็นนักศึกษาที่ได้เรียนในรายวิชาแล้วก็
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นวิชา GE ที่วิชาสุนทรียภาพที่นักศึกษาได้เรียนเกี่ยวกับการดัดบอนไซแล้วก็สร้างเป็นอาชีพได้ค่ะ
อืม
ครับอาจารย์สุดท้ายฝากงานนิดนึงเราคนทั่วไปไปได้ไหมหรือว่า
ได้ค่ะ
ไปได้เลย
ต้องเป็นอาจารย์ไปอย่างเดียว
ไม่ค่ะ
งานที่ไหนยังไงฮะอาจารย์
ค่ะ
ฉีดเลย
เชิญเลยฮะ
ค่ะ
อันนี้เย็น
งานจัดขึ้นที่อาคารพุทธวิชาลัยหรืออาคารเรียนรวมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะคะ
ไม่ร้อน ปวดปุ๊บฉีด
ครับ
อยู่ตรงหัวมุมอนุสาวรีย์ หลักสี่เลยค่ะตรงบางเขนค่ะนะคะรถไฟฟ้าสถานี
ครับ
วัดพระศรีมหาธาตุทางออกที่1เดินเข้าอาคารได้เลยนะคะ มีทั้งบูธของกรมการพัฒนาชุมชนมาจำหน่าย
อ๋อ อ๋อมีขายของด้วย
นะคะก็เชิญไปชิมไปช็อปไปแชะนะคะแล้วก็เช็คอินกันที่มหาวิทยาลัย
อ่า
มีของโอท็อป10 กว่าบูธ
ราชภัฏพระนคร มีโอท็อปนะคะ
อ๋อมีโอท็อปไปออกบูธด้วยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อุ๊ยงานนี้น่าไปนะ
17
ไปงานนี้ต้องเอากระเป๋าใบใหญ่ๆไป
นี่
เยอะ
ราคาพิเศษด้วย
ใส่ของกลับมา
ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่
17-18 กุมภาพันธ์นะครับ
ค่ะ
ติดตามได้ที่
เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางไหนยังไงบ้างฮะอาจารย์
ที่
เฟซบุ๊ก
Facebook ของสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมรพ.จุดพระนครค่ะ
นะฮะก็
ค่ะ
สามารถเข้าไปติดตามเพิ่มเติมกันได้นะครับท่านผู้ชมหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์สอบถามก็ได้ 094-749-0200 ย้ำนะฮะ 17-18 กุมภาพันธ์ก็ตรงกับวันเสาร์และวันอาทิตย์ไปนี่ไปฟรีเลยเนาะ
ค่ะ
หรือว่าจะไปนั่งฟังวิชาการอะไรก็มีเนาะ
ไปฟรี
ชมการแสดงค่ะมีการแสดง
มีการแสดงก็มี
แสดง
จากทุกภูมิภาคมา
อ้
อ
แสดงค่ะ
าวครับท่านผู้ชมฮะนี่ก็สามารถไปติดตามได้
ืมค่ะ ไปกันได้ งานกี่โมงนะคะอาจารย์คะเริ่มกี่โมง
ค่ะ งานวันที่ 17 เริ่มตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 16 นาฬิกานะคะ 4 โมงเย็นแล้วก็วันที่
ค่ะ
18 เราจะจัดแค่ครึ่งวันวันที่ 18 นั้นมีการแสดงให้ชมมากมายค่ะค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับอาจารย์ทั้ง4 ท่านนะครับขอบคุณนะครับเวลาหมดแล้วนะครับวันเสาร์หน้ากลับมาพบกัน
อืม ขอบคุณค่ะ
The People Show 7 โมงเช้าช่อง 5 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ